หากกองนวัตกรรมและวิจัยเป็นต้นไม้ รากแก้วคือการมีคุณธรรมจริยธรรม เพราะจะทำให้ได้ผลลัพธ์ในการทำงานที่ดี องค์กรที่ยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรม จะพัฒนาได้อย่างมั่นคงและต่อเนื่อง เพราะทุกกระบวนการมีความโปร่งใส และเคารพต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ระบบและมาตรฐานที่มีจริยธรรม ช่วยป้องกันการกระทำที่ผิดกฎหมาย หรือผิดจรรยาบรรณ การทำงานอย่างมีคุณธรรมและจริยธรรม ช่วยให้องค์กรได้รับความน่าเชื่อถือ จากผู้มีส่วนได้เสียทั้งภายในและภายนอกองค์กร พนักงานที่ปฏิบัติตนตามหลักจริยธรรม จะช่วยสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี มีความร่วมมือ และลดปัญหาความขัดแย้งในที่ทำงาน กองนวัตกรรมและวิจัย มีภารกิจคือ พัฒนาระบบสนับสนุนการสร้างนวัตกรรม พัฒนาระบบบริหารจัดการงานวิจัย และพัฒนาระบบการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์วิชาการ หลักการทำงานที่ยึดถือ คือส่งเสริมให้มีแนวทางต่างๆ ที่มีคุณธรรม จริยธรรม เช่น กำหนดระเบียบและแนวทางการเบิกจ่ายงบประมาณการทำวิจัยที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ จัดทำเกณฑ์มาตรฐานของผลิตภัณฑ์ เพื่อยกระดับคุณภาพและความน่าเชื่อถือของผลงานวิจัยและนวัตกรรม กำหนดตัวชี้วัดวิจัย ให้โครงการวิจัยต้องผ่านการรับรองจริยธรรมการวิจัย และส่งเสริมจริยธรรมในการวิจัย โดยกำหนดให้โครงการวิจัยที่ได้รับทุน ต้องได้รับการรับรองจริยธรรมก่อนดำเนินการ เพราะคนคือหัวใจขององค์กร เราจึงพัฒนาศักยภาพบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านวิชาการ เทคโนโลยี และส่งเสริมภาษิตที่เป็นค่านิยมองค์กร เราจัดทำแผนพัฒนาศักยภาพบุคลากร โดยครอบคลุมสมรรถนะและทักษะ เพื่อให้การทำงานที่กองนวัตกรรมและวิจัย ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เช่น ความรู้ด้านวิจัย การใช้ระบบเทคโนโลยีของหน่วยงาน ความรู้พื้นฐานในการทำงาน ทาสิต เราวางแผนส่งเสริมให้บุคลากรได้เรียนรู้ถึงค่านิยม จึงจะทำหลักสูตรในปี 2569 ซึ่งจะให้บุคลากรทุกคนได้เรียนรู้และผ่านเกณฑ์ การพัฒนานวัตกรรมจริยธรรม ด้วยเทคโนโลยีและกิจกรรมสร้างสรรค์นั้น กองนวัตกรรมและวิจัย มีแนวคิดในการส่งเสริมการทำความดี มีจริยธรรม และสร้างความยินดีกับผู้อื่น ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และใช้เทคโนโลยีเพื่อลดการใช้ทรัพยากร จากแนวคิดทำดีเพียงเล็กน้อย บ่อยครั้ง สม่ำเสมอ ทำให้เกิดนวัตกรรมการสะสมแต้มบุญ โดยเป็นการบันทึกการทำบุญ ทำความดี มีความซื่อสัตย์ในการบันทึก หรือนำภาพมาประกอบการสะสมแต้มบุญ การชื่นชมยินดี ส่งเสริมคนดี และสัมพันธภาพที่ดี จึงมีนวัตกรรมการอวยพรวันเกิดเพื่อนร่วมงาน ผ่านระบบออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Canva และมีการยกย่องเชิดชูผู้ที่ได้ทำความดี ซึ่งการชื่นชมซึ่งกันและกัน เป็นการเห็นคุณค่าของเพื่อนร่วมงาน และส่งเสริมให้คนทำดี เมื่อเรามีความรัก ความเข้าใจ และยินดีกับความสำเร็จของกันและกัน จริยธรรมก็เติบโตอย่างงดงามในทุกพื้นที่ขององค์กร เรายังขยายผลสู่สังคม ผ่านกิจกรรม การบริจาคสิ่งของ ร่วมกิจกรรมที่สำคัญทางศาสนา การคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้หลัก 3R เพื่อส่งต่อโลกที่น่าอยู่แก่คนรุ่นหลัง ให้มีทรัพยากรที่ใช้ได้นาน ยั่งยืน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้
เราให้ความสำคัญกับจริยธรรมและนวัตกรรม ที่เป็นรากฐานของความยั่งยืน และเป็นพลังขับเคลื่อนของกองนวัตกรรมและวิจัย